ในห้องสมุดที่แสงสลัวลอดผ่านหน้าต่างสูง ผมเคยได้ยินเรื่องราวของนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ แต่ไม่ใช่เรื่องความสำเร็จ หากแต่เป็นเรื่องการแพ้พ่าย คุณอาจจะสงสัยว่า ศิลปะการแพ้คืออะไร มันไม่ใช่การยอมจำนน หรือการปล่อยมือจากทุกสิ่ง แต่มันคือการทำความเข้าใจถึงธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง และการยอมรับว่าทุกการเดินทางล้วนมีจุดสิ้นสุด ลองจินตนาการถึงนักรบที่ฝึกฝนมาอย่างหนัก เขาแข็งแกร่ง กล้าหาญ และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย แต่ในสนามรบแห่งชีวิต บางครั้งชัยชนะก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถเพียงอย่างเดียว โชคชะตา ความบังเอิญ และปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ ล้วนมีส่วนกำหนดผลลัพธ์ นักปรัชญาไม่ได้มองการแพ้เป็นความล้มเหลว พวกเขามองมันเป็นบทเรียน เป็นโอกาสที่จะเติบโต และเป็นประตูสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การแพ้สอนให้เรารู้จักความอ่อนน้อมถ่อมตน สอนให้เราเห็นข้อจำกัดของตัวเอง และสอนให้เราปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่น มีเรื่องเล่าว่าโซกราตีส นักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ ถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยข้อหาดูหมิ่นเทพเจ้า และทำให้เยาวชนเสื่อมเสีย แทนที่จะหนีไปซ่อนตัวหรือพยายามต่อสู้เพื่อชีวิต เขากลับยอมรับคำตัดสินอย่างสงบ เขาเชื่อว่าความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเดินทางไปสู่โลกอีกมิติหนึ่ง การตายของโซกราตีสไม่ใช่ความพ่ายแพ้ หากแต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญทางปัญญา และความเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองยึดมั่น การแพ้ในรูปแบบนี้กลายเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เพราะมันทำให้แนวคิดและปรัชญาของเขายังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ ศิลปะการแพ้ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้ความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความเจ็บปวด ความผิดหวัง และความรู้สึกสูญเสีย แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะยอมรับมัน เราจะพบว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และมันสามารถนำเราไปสู่ความสุขที่แท้จริงได้ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราต้องละทิ้งความฝัน หรือเลิกพยายาม แต่มันหมายถึงการปล่อยวางจากความคาดหวัง และยอมรับว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การยึดติดกับผลลัพธ์มากเกินไป จะทำให้เราทุกข์ทรมาน แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน และพบกับความสงบภายใน บางครั้งการแพ้ก็คือการชนะในอีกรูปแบบหนึ่ง มันคือการยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ และมันคือการเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ที่อาจจะซ่อนอยู่ในความผิดหวัง แล้วคุณล่ะ เคยแพ้บ้างไหม ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตของคุณ และพิจารณาว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากการแพ้พ่ายเหล่านั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้ resonate กับคุณ ฝากติดตามช่อง Seeker's Tale ไว้ ผมจะนำเรื่องราวปรัชญา ตำนาน และเรื่องลึกลับ ที่อาจเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตคุณมาเล่าให้ฟังอีกเรื่อยๆ บางทีเราอาจจะได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างด้วยกัน